สำหรับการพยากรณ์ในเดือนตุลาคมนะครับในภาพรวมดวงดาวโยกย้ายราศีนะครับในรอบนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่5นะครับ5ครั้งนะครับครั้งแรกก็คือวันที่3ตุลาคมนะครับมีดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนพร้อมกับดาวพระพุธนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดนะครับหลังจากนั้น วันที่4ตุลาคมดาวพระเกตเข้าสู่ราศีธนูนะครับตามด้วยวันที่18ตุลาคมดาวอาทิตย์มีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิจที่ราศีตุล แล้วก็วันที่21นะครับจะมีดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตรที่ราศีตุลและวันสุดท้ายคือวันที่23ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลนะครับในรอบนี้มีดวงดาวโยกย้ายนะครับค่อนข้างจะเยอะย่อมส่งผลต่อการพยากรณ์ของ12ราศีดังต่อไปนี้ครับ ราศีธนูดวงกำลังเฮงแต่จะเซ็งเรื่องความรัก สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีถือว่าดีลำดับต้นๆนะครับของปีนี้ใน12ราศีด้วยสาเหตุทางโหราศาสตร์มีอยู่3ประการหลักๆ 1. ดาวประจำตัวเป็นเกษตรอันนี้ถือว่า 100% นะครับถือว่าตำแหน่งที่ดีไอ้ดาวแบบนี้จะอยู่ตำแหน่งนี้อย่างน้อยขี้หมูขี้หมาต้อง12ปี นะครับหรือประการที่2ต่อมาได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ก็กฎเกณฑ์พิเศษของโหราศาสตร์อีกปทุมเกณฑ์นะครับก็แล้วแต่ตำราจะหอมหวนทวนลมยกย่องบูชาไปที่กราบไหว้นี่2เด้งเท่านั้นยังไม่พอ สำหรับนรราศีนะครับประการที่3คืออุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามากมายโอ้โหนอกจากมั่นคงยังมากมายและแถมคนยังยกย่องบูชาผมว่าถ้าไม่รวยตอนนี้ ไม่รู้จะรวยตอนไหนแล้วนะครับราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่พีคในดวงชะตาของคุณแถมดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินการทองก็ยังเป็นเกษตรอีกโอ้โห30ปีเกษตรทีเรียกว่าขาขึ้นของคุณช่วงนี้กอบโกยเต็มที่เรียบร้อยให้รีบดีเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวราหูเขาก็ทำมุมเล็งกันอยู่ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ห่วงเรื่องเดียวนะครับพระพุธเจอราหูเมื่อไหร่ทะเลาะเบาะแว้งและดันเป็นดาวเรื่องความรักของคุณอาจจะเซ็งๆกันบ้างดังนั้นก็ค่อยๆปรับความเข้าใจค่อยๆจูนค่อยๆคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองครับ